สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแบะกับพี่น้องคือเก่าหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยเกาะติดข่าวร้อนข่าวดังประเด็นดังอย่างนั้นแล้วกันโคกหนองนาที่ย้ายไปนะคะพี่น้องขาเพลินมันมีปัญหา สองสาม วันที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สังคมในส่วนของที่ติดตามสี่กออยู่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามหรอกค่ะพี่น้องค่ะว่ามันเป็นอะไรอย่างไรตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเลยค่ะ ตอบได้ไหมหนูผิดอะไรนั่นแหละแล้วก็สาเหตุที่แท้จริงตามที่หมอแม่จะจะเอามาอธิบายเนี่ยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อวานก็มีการทำคลิปไปแล้วละในส่วนของเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างไรมาดามหน่อยจะมองว่ามันเป็นการเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น แต่เข้าใจผิดในกรณีรำรำรำซ้อมรำซุ่มรำนี่แหละค่ะพี่น้องแต่เป็นการเข้าใจผิดอาจจะเป็นบางช่างยุหรือตัวเหสีเองอาจจะฟังข่าวฟังคราวแล้วไม่ได้สับจับไปกระเดียดเป็นเพราะว่ามันมีความในใจยังคาใจอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องมันก็มาปัญหาสะสมมานมนานเอาอย่างนี้แล้วกันคงจะไม่เกิดเรื่องตอนที่ไปซ้อมรำซุ่มรำแล้วก็เขาก็จะเป็นการที่รำเพื่อถวายวัดของเขาเองอย่างที่ว่าแล้วก็มันเป็นคนละหมู่บ้านกันนะคะพี่น้องค่ะแต่ถ้าเราไปฟังฝ่ายเดียวในส่วนของเหสีออกมาทำการไลฟ์สดว่าไม่รับผิดชอบนะไม่เหมาะไม่สมจะไปรบกวนไปก่อกวนชาวบ้านนู่นนี่นั่นเป็นเพราะว่าเห็นการไปซ้อมรำนะวันนั้นแต่เขาก็ไปรำที่วัดแล้วล่ะเพราะว่าในคลิปนั้นเขาก็บอกชัดเจนเนี่ยคลิปของนานั่นนะคะพี่น้องค่ะ คลิปของนานั่นมีการพูดอยู่ในคลิปอยู่แล้วว่ามีการซ้อมรำแบบนี้แต่เขาเป็นประเพณีของเขาที่จะเอาไปรำอยู่ที่วัดซึ่งมันเป็นวันพระใหญ่ก่อนหน้านั้นนะคะสองสามวันที่ผ่านมานี่แหละแต่คราวนี้ก็คือส่วนของเหสีเองที่ออกมาพูดก็คงจะอันนี้คือฟันธงเลยเพราะว่ามีการคาใจคลางแคลงใจกันก่อนหน้านั้นแล้วมันไม่ได้มีเหตุผลในการที่บอกว่ามาซุ่มรำแล้วจะมารำที่ฉันหรือเปล่าฉันผูกขาดกับนางรำของฉันแล้วใครจะมารำถวายปู่ก็ปู่ของฉันประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะจริงๆแล้วมันเป็นการ ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดก็ว่าได้นะสพนะเพราะว่าอะไรคะ ตัวสพหรือตัวเหสีเนี่ยออกมาทำการไลฟ์สดก็คือตำหนิเขาเป็นการติแต่ติงตำหนิเขานั่นแหละว่าเหตุการณ์ที่มีการลงการรำนี่มันต้องขออนุญาตเพราะว่าจะมีการประชุมกันแล้วยูทูบเบอร์นู่นนี่นั่นแล้วที่สำคัญก็คือยูทูบเบอร์สองช่องที่พูดนะนะสองช่องนี้ไม่ใช่เป็นของเขาเขาไม่รับผิดชอบนะอะไรอย่างไร พยายามที่จะพูดว่าเขามีการ list รายชื่ออยู่แล้วว่ากับการที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายทำชีวิตของเขาเนี่ยก็ต้องมีรายชื่อตามนี้ตามนี้เท่านั้นส่วนคนอื่นที่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่รับผิดชอบไม่ได้ไม่ใช่ เป็นยูทูบเบอร์ของเขานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือพยายามที่จะชี้แจงออกมาตรงนั้นให้เราได้รับรู้ว่าโอเคสองสาวนี้เขาไม่รับเพื่อที่จะเข้าไปเป็น ยูทูบเบอร์ทำการถ่ายทอดตรงนั้นในโคกหนองนาตรงนั้นนั่นแหละคือความหมายนะคะความหมายที่แท้จริงแต่คราวนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าพอวันนี้ออกมาเมื่อวานกับวันนี้ออกมาแล้วน้องเคซี่เองเขาก็มีการพูดออกมาแล้วว่าผิดอะไรมาดามหน่อยก็ ไม่ไม่ต้องถามยากคิดว่าทุกคนคงรู้ถ้าติดตามเรื่องราวนะคะพี่น้องค่ะว่า คนที่เป็น คนสาวสวยเนี่ยจะไปตรงนั้นอะไรอย่างไรแต่สมพรมีการออกมาพูดแล้วล่ะว่ามีการพูดการหลังไมค์หลังม่านเรียบร้อยแล้วว่าประมาณว่าอย่างอย่างเคซี่พวกนี้ก็คือไม่ให้มาไม่ให้ทำไม่ให้มาเป็นไม่ให้มาถ่ายทำไม่ให้มาอยู่ตรงนี้แหละบอกแล้วบอกว่าโทรสายตรงแล้วสั่งห้ามมาให้มาแล้วมาทำไมนั่นแหละค่ะก็คือมีช่วงหนึ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นนาเองไปที่วังเยี่ยมที่มีส้วมสองหลังนั่นน่ะก็พยายามซื้อข้าวซื้อของไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าเราดูตามคลิปแล้วค่ะพี่น้องค่ะหรือไม่ก็มาที่ วังใหม่เนี่ยไอ้ตรงที่ใหม่เนี่ยมันก็ดูแล้วว่า ไม่มีใครต้อนรับ ดูสีหน้าแววตาถึงจะมีข้าวมีของถึงเขาจะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสไปโดยดีเนี่ยแต่ก็ไม่มีการยอมรับแต่มันก็มีการถูกเปิดเผยออกมาอย่างที่ว่าล่ะ อาจจะมีการสั่งห้ามจากเหสีเองว่าหนึ่งละเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีการ ส่วนตัวกับ นาแล้วว่าไม่ให้มาไม่ให้นู่นให้นี่ประมาณคือคือสั่งห้ามก็คือไม่ต้อนรับนั่นแหละความหมายนะคะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเขาไปยูทูบเบอร์คนไหนที่จะไปตีสนิทหรือนู่นหรือนี่อะไรอย่างไรก็จะเป็นการที่ขัดใจเหสีนั่นคือสิ่งที่เราได้ยินข่าวมาก็คงจะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่ากับการที่ไปสองครั้งสามครั้งที่ที่ใหม่นะคะเขาก็ ที่ใหม่ที่ตอนแรกที่สร้างส้วมสองห้องนั่นนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือที่โคกหนองนาปัจจุบันเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่นาเองก็ตามไปเอาข้าวเอาของไปให้แต่เราดูสีหน้าแววตาแล้ว คนจริงๆแล้วเราก็เห็นนะว่าพวกยูทูบเบอร์นี่เขาไม่มีปัญหาหรอกจริงๆเขาก็รักนาเหมือนเดิมนั่นแหละรักนาเหมือนกันเขาว่าเขาไม่มีผิดอะไรเนาะพี่น้องเนาะแต่เป็นเพราะว่าเกรงบารมีกลัวจะไปกำทำ YouTube ไม่ได้กลัวจะไปทำมาหากินตรงนั้นไม่ได้ฉะนั้นก็คือเขาพยายามที่ทุกคนก็พยายามออกห่างซึ่งในความดีที่นาเขามีนี่เอาข้าวเอาของอันนู้นอันนี้ไปให้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่สาเหตุที่แท้จริงเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาขยายตรงนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะเพราะว่า ทางเหสีเองนี่บอกว่ามีการโทรสายตรงแล้วบอกไม่ให้มาแล้วจะมาทำไมแล้วจะมาทำไมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาห้ามไม่ให้มาแล้วทำไมถึงยังต้องมาแล้วคราวนี้คนที่เราฟังอยู่เขาเขาผิดตรงไหนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะหนูผิดตรงไหนนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยเห็นตั้งแต่ต้นอะไรอย่างไรก็เอามาขยายแล้วกันเป็นเพราะว่าเอาแน่นๆแล้วกันน่ะนะคะรอยยิ้มพิมพ์ใจประมาณนั้นนะมาดามหน่อยมองว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจเพราะว่า ตั้งแต่ที่เขาเข้าไป ตั้งแต่ที่เขาเข้าไปที่สีกอตั้งแต่ต้นก็เป็นสาวสวยคนเดียวถือว่าเป็นสาวสวยคนเดียวนั่นแหละค่ะพี่ไปที่ไปเกาะติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นสาวสวยเป็นโสดเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวอะไรยังไงดีกรีก็ไม่ธรรมดาอย่างที่มาดามหน่อยเคยพูดไว้บ่อยๆแล้วนะคะดีกรีก็ไม่ธรรมดาแล้วก็เหมือนกับว่าเข้าไปตรงนั้นแล้วอาจจะทำให้ตัวพระเอกของเราเองก็จะมีการหวั่นไหวไงคะพี่น้องคะเห็นสาวสวยไม่ได้เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่เจ้าชู้อยู่แล้วอันนี้เราตามเรื่องมาตั้งแต่ต้นนะยิ่งเห็นสาวสวยรอยยิ้มพิมพ์ใจสาวสวยดีกรีไม่ธรรมดาด้วยประมาณนั้นน่ะมันก็เลยทำให้เหสีนี่หึงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไม่มีเหตุผลอื่นหรอกมีเหสีหึงนั่นแหละเพราะว่าอะไรคะเพราะกับการที่เขาเข้าไปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยถ้าจะพูดตามจริงข่าวคือข่าวก่อนนั้นนะบอกว่าข่าวไปนู่นนี่นั่นไปก้งไปกิ๊กอะไรยังไงไม่มีใครฟันธงจริงมีแต่ข่าวอาจจะมีการกุเรื่องกุเรื่องอะไรอย่างไรก็ตามแต่ที่การกระทำของเขายิ้มหวานหรือไม่ก็ตัวพระเอกเราอาจจะ ยิ้มหวานใส่เขาด้วยนั่นแหละมันก็เลยเป็นการที่พอเห็นหน้าเขาแล้วตัวพระเอกเองก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนไปเธอเปลี่ยนปันใจประมาณนั้นหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้เหสีนี่หึงหวงมันก็คือเกิดมาจากตั้งแต่ที่ต้นๆตั้งแต่สี่ก่อนนู่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มันมีข่าวมานู่นนี่นั่นว่าโอเคเขาเป็นสายลงสายลับอะไรอย่างไรถึงสายลงตอนนั้นน่ะนะคะเพราะว่ามาดามหน่อยก็ทำคลิปอยู่นะ ถึงจะเป็นสายลงสายลับอะไรก็ทำใครก็ตามที่ไปอยู่ตรงนั้นสายลงสายลับนั่นน่ะมันไม่มีความลับหรอกค่ะเพราะว่าคุณไม่มานั่งคุยบอกว่าเออณวันนั้นมีการวางแผนกันว่าเอาเด็กไปตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงมันไม่มีตรงนั้นมันไม่มีอะไรความลับหรอกเพียงแต่ว่าโอเคอ่ากระแสสังคมในเมื่อมันโด่งดังขึ้นมาก็กลายเป็นว่าโอเคคนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดมันก็เลยทำให้บอกว่าหยิบจับจับตัวนั้นมาเป็นกระแสขึ้นมาอย่างเช่นมีแอบกิ๊กแอบกักแอบแซบแอบกินนู่นนี่กันแล้วก็หรือไม่ก็คนคนนี้เขาเป็นอ่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้ใกล้ชิดอ่ะผบตรแต่ก่อนอะไรอย่างไรเป็นสายสืบแล้วก็เขามีบริษัทเป็น security สมาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องนั่นก็คือสิ่งที่ ข่าวกระแสมาตรงนั้นแต่มาดามหน่อยมองว่ากับการที่เหสีมีการสั่งห้ามณวันนี้นั่นน่ะที่ออกมาพูดนี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาเข้ามาแล้วเอาพูดตรงๆนะเขาเข้ามาแล้วก็เหมือนว่าเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหาเข้ามาแล้วบางท่าน เอฟ ซี ไม่รู้อ่าไม่รู้ทุกเรื่องทุกราวหน้าบ้านเป็นแบบนี้หลังบ้านเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรคือจริงๆแล้วเราเราไม่ได้จำเป็นต้องไปรู้ลึกถึงหลังบ้านหรอกค่ะถ้าจะพูดตามจริงถ้าอันอื่นที่ผ่านมาอยู่สี่กอมันเป็นข่าวคราวอะไรอย่างไรตัวเราเองย่อมรู้ดีแต่ถ้าพูดถึงว่าในหน้าจอออกมาที่พี่น้องประชาชนเห็นอย่างน้อยก็คือถ้าตัวเองดีอยู่แล้วถ้าพระเอกของเราดีอยู่แล้วมันก็ไม่มีตบมือข้างเดียวมันไม่ดังแค่จะพูดตามจริงเพราะว่ามาดามหน่อยฟันธงก็คือเรื่องหึงหวงเท่านั้นแต่คราวนี้ก็คือพอเขาจะไปที่โคกหนองนาใหม่มันก็ควรที่จะอนุญาตให้เขาถ้าจะพูดมันไม่มันไม่น่าจะไปกีดกันเขาขนาดนั้นนี่แทนที่จะได้ใจผู้คนมากมายเพิ่มขึ้นแต่ก็กลับไปเป็นว่าโดนถล่ม <coughs> สองสามวันที่ผ่านมาที่ออกมาพูดคุย ในสื่อสาธารณะเนี่ยมันก็มองให้เห็นมองก็เห็นความที่ไม่ใจกว้างเป็นคนที่ใจแคบของทางเหสีนั่นแล้วกันเพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะจริงๆแล้วถ้าเราเห็นตามรูปการปีกว่ามาแล้วนี่นาเองเขาก็ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไงที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้นเขาก็เป็นคนที่มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาดีอะไรอย่างไรอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะผิดไปนิดนึงก็คือสวยเกินพิกัดยิ้มหวานพิมพ์รอยยิ้มพิมพ์ใจทำให้ ฝ่ายของพระเอกเราอาจจะหวั่นไหวได้นั่นหรือเปล่าเราไม่รู้ฉะนั้นก็คือเหสีก็เลยมีการหึงมาดามหน่อยฟันตรงอย่างนั้นน่ะนะคะพอตอนท้ายเนี่ยน้องเคซี่ก็ออกมาพูดในทำนองที่ว่าผิดอะไรทำไมถึงผิดแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกกับการที่บอกว่าโอเคไปซุ่มไปซ้อมไปรำเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วว่าการรำก็คือเขารำก็คือประเพณีของชาวบ้านที่จะรำถวายวัด คนละหมู่บ้านมันไม่ได้เกี่ยวกับ โคกหนองนาที่เจ้าภาพไปเนี่ยนะคะพี่น้องคะนั่นมันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่พยายามที่จะเอาหาเหตุตรงนี้ว่าโอเคไปซุ่มรำนู่นนี่ฉันไม่พอใจก็เลยตัดออกจากนี่เพราะว่ามันอยู่ใน control ตัดออก list ในการที่ไม่มีรายชื่ออยู่แล้วในส่วนของยูทูบเบอร์ที่จะไปทำการอยู่ที่โคกหนองนาใหม่นั่นน่ะนะคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราเป็นผู้ชมผู้ฟังนี่คือเห็นแต่ตามความเป็นจริงแล้วผิดค่ะเหสีผิดค่ะเพราะว่าอะไรคะเข้าใจอยู่ว่าโอ้โหผัวอีสันผัวอีสันตัวมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกแล้วที่สำคัญก็คือมาดามหน่อยพูดไรเมื่อวานบอกว่ากับการที่สมมุตินะสมมติว่าโอเคเขาอาจจะมีเลกันปันใจกันเพราะว่าทางพระเอกเราเห็นสาวสวยก็ทำให้ใจหวั่นไหวได้มันยิ่งจะเป็นการสิ่งที่ดีก็คือถ้าเหสีไม่มีปัญหาก็คือให้เขาเข้ามาปกติเพราะว่าเขาก็เข้ามาดีมีข้าวมีของมีนู่นมีนี่นมครกนมครกเห็นไหมล่ะนมครกเป็นเหตุตอนนั้นที่เคซี่พูดก็น่าเห็นใจมาดามหน่อยนี่ก็หม่อมแม่เองก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะเข้าไปเพราะว่าเขาก็อยากยึดอาชีพนั้นเขาไม่มีอะไรทำบ้านใกล้เรือนเคียงเขาอยู่ตรงนั้นเขาแม้กระทั่งลงทุนคอนเทนเนอร์เป็นแสนๆแล้วก็ตรงนั้นก็จะย้ายไปที่ใหม่เขาก็ไปหาพื้นที่แล้วอะไรอย่างไรถ้าจะพูดตามจริงเพียงแต่ว่าเขาชอบตรงนั้นเขาอยากจะติดตามอะไรยังไงเขาอยากไปเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นที่เราเห็นฉะนั้นก็คือเหสีนี่ก็มีการพูดนู่นพูดนี่อะไรอย่างไรจริงๆแล้วปล่อยเขาเข้าไปเถอะปล่อยเขาไปทำเถอะมันทีบางทีคนสวยคน สวยๆคนดีๆคน ดีไม่ดีกับเราไม่ได้ไปการันตีคนสาวสวยดีกรีอย่างนี้แล้วกันสาวสวยดีกรีไม่ธรรมดาบางทีมันอาจจะทำให้พระเอกของเราใจชื้นใจนุ่มใจนวลขึ้นมันก็เป็นได้ไงครับพี่น้องค่ะนั่นคือไม่อยากให้กีดกันเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยไม่มีอะไรในกอไผ่หรอกเพียงแต่มีปัญหาแค่อย่างเดียวเหสีหึงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คืออยากเอามาเล่าสู่ฟังแต่ตามความเป็นจริงนี่ถ้าฟังอยู่ก็อยากฝากกันนะคะใจเย็นนิดนึงใจกว้างนิดนึงให้เป็นเมียใหญ่ที่ใจดีเมียใหญ่ที่ใจอบอ้อนอารีแล้วคุณจะได้ใจประชาชนได้ใจประชาชนมากขึ้นกว่านี้สำหรับเรื่องนี้นะเพราะว่าอะไรครับพี่น้องค่ะอนาคตคุณไม่รู้นี่อนาคตถ้าสมมติว่าคดีมันตัดสินพิพากษาออกมาอะไรอย่างไรคุณก็ต้องการทีมงานทีมเวิร์คคุณต้องการกำลังใจอยู่ดีนั่นแหละถ้าจะพูดตามจริงมันต้องสลาดนิดนึงนะเหสีเหสีต้องสลาดเพราะว่าอะไรเพราะกับการที่อนาคตคดีเพราะตอนนี้คดีมันก็ยังเพิ่งจะเริ่มต้นชกแค่นั้นเองฉะนั้นก็คือกับการที่ต่อไปอนาคตเราก็ไม่รู้นี่ว่าจะจ่าหรือหมู่เราก็ไม่รู้ฉะนั้นก็คือกับการที่มีผู้คนเยอะแยะมากมายแล้วก็นาเองเขาก็ไปตรงนั้นเขาก็ถือว่าเป็นคนที่อบอ้อมอารีให้มากกว่าได้ด้วยซ้ำปกติเขาก็ไม่ได้ไปเพื่อที่จะไปขอนู่นขอนี่เขามีแต่ให้อย่างเช่นก่อนหน้านั้นอยู่ที่สีกอก็มีการขายเสื้อผ้าอะไรยังไงเขาก็ไป บริจาคนู่นนี่นั่นแล้วก็เยอะแยะมากมายหรอกค่ะพี่น้องขาแต่ถ้าสมมติว่าคุณไปมีปัญหากับเขาเนี่ยมันก็ไม่คุ้มในการที่เลสเปกจากพี่น้องประชาชน เอฟ ซี คนที่ดูอยู่ห่างๆเยอะแยะมากมายนี่แหละแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกค่ะเขาไม่ได้ผิดหรอกเพียงแต่ว่าอาจจะทำให้เธอหวั่นไหวปันใจไปก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าถ้าหม่อมแม่มองนี่หม่อมแม่ก็มองว่ามันก็ดีซะอีกที่เขาเข้าไปแล้วทำให้ ทำให้ฝ่ายพระเอกของเราใจเย็นลงเห็นสาวสวยโอ้ยิ้มปุ้ยปุ้ยเหมือนที่เราเห็นก่อนหน้านั้นในคงในคลิปก่อนหน้านั้นนะโอ้มีการพูดกันต้อยกันนู่นกันนี่กันแล้วก็ รอยยิ้มพิมพ์ใจของสาวคนนี้มันก็ทำให้อาจจะทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจของพระเอกเราแต่ในเมื่อเราเป็นเมียอยู่แล้วถ้าเป็นคนสลาดพอคดีมันก็ยังไม่รู้จะเป็นหมูหรือจ่าเลยถ้าเราสลาดพอนี่เราต้องสลาดกว่าเขาสิเหสีเหสีต้องสลาดกว่าเขาเอามาเลยจ้ามาจะโอเคมาพูดคุยกันสิ่งที่ผ่านมาตกลงกันแบบนี้แล้วกันโอเคเข้ามาได้ไม่เป็นไรโอเคเพราะว่าเราก็รู้จักกันก็มาเป็นปีแล้วถ้าจะพูดตามจริงนาเองเขาก็เข้ามาตรงสีกออ่าก็ถือว่านานแล้วไม่ใช่เพิ่งเข้ามาไม่ใช่ว่าประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ออกเห็นหน้าสื่อนี่เราก็ไม่มีปัญหาอะไรถึงอ่าหลังม่านจะมีปัญหานู่นนี่นั่นก็เคลียร์กันก็ไม่เป็นไรก็ทำใจเหสีเมียใหญ่ใจกว้างมันก็โอเคอยู่นะอันนี้คือหม่อมแม่อ่าอยากจะแชร์ไอเดียแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยววันนี้จะขึ้นทำคลิปเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะในกรณีที่น้องบูมน้อยที่จะมีการไป ตั้งคอนเสิร์ตตั้งหมอลำวงหมอลำอะไรอย่างไรแล้วก็ข่าวมาน่าจะมีคนเข้าไปเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่ฟังอีกคลิปต่อไปนะคะพี่น้องคะวันนี้อาจจะคลิปเยอะหน่อยก็ขอโทษขออภัย ก็ ค่อยๆทยอยฟังขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ